สวัสดีครับ วันนี้บ้านบ้านรีวิว มาเล่าถึงตัว Elite Suito Smart Trainer นะครับ ตัวนี้ผมได้มาเมื่อต้นปี หกสี่ จากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ อยากได้ Smart Trainer มาปั่น เดิมใช้เป็นเทรนเนอร์ธรรมดาอยู่ อยากลองว่า Smart Trainer มันเป็นยังไงก็เลยซื้อตัวนี้มา ตอนที่ซื้อมา สองหมื่นห้าพัน กว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับ ซื้อจาก วี เอส Bike นะครับ ตัวแทนนำเข้าน่าจะเป็น Asia Bike นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าถึงตัวนี้กันว่าผมใช้มา หกเจ็ด เดือนแล้วเป็นไงบ้างนะครับ หน้าตามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูคู่มือกันว่าเขาให้แล้วบ้างนะครับ ก็จะมีแมนนวลนะครับ แล้วก็มีเขาจะให้การ์ดเล่น Zwift ฟรี หนึ่ง เดือนมาใบหนึ่ง แล้วก็การ์ดเล่น e-Smart Training ซึ่งเป็นแอปของเขานะครับ ฟรี หนึ่ง ปีมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็พวกเฟืองตัวต่อต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีประกอบกัน เวลาเอามาจากกล่องเนี่ย ตัวนี้มันง่ายมากเลยนะครับ ออกมาจากกล่องมันก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีที่รองล้อมาให้อันหนึ่ง แล้วก็มีแกนปลดปลดเร็วมาให้อันหนึ่งนะครับ เฟืองต่างๆเขาให้มาอยู่ในซองเมื่อเมื่อสักครู่ที่ให้ดูนะครับ วิธีการได้ทั้งล้อริมเบรกและล้อดิสนะครับ ในคู่มือเขาจะบอกเอาไว้ว่าใช้เฟืองตัวไหนอะไรยังไงบ้าง ตัวรองตัวอะไร อันนี้มันก็เป็นส่วนดีที่ผมชอบนะครับ ตัวนี้มันมีที่จับ เห็นไหมครับ จับแล้วผมว่ายกมาน่าจะสัก ยี่สิบ โลนิดๆครับ นะครับ ตอนที่ยกมาจากกล่องมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เฟือง สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ติดมาให้เลยนะครับ ปลั๊กนี่มันถอดได้นะครับ พอดีอันนี้ผมใช้มาแล้วผมก็เลยไม่ไม่ได้ถอดออกมาข้างหลังมันจะมีที่ให้เก็บสายไฟเข้าไปได้นะครับ มันจะดูเรียบร้อยหน่อย อ่ะ คราวนี้เรามาลอง เอ่อกางมันออกเพื่อเตรียมใช้งานกันนะครับ มันก็ง่ายๆครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆดึงออกมา มันจะมีน็อตอยู่ข้างข้างหลังมันนะครับ พอเราดึงกางออกมาจนสุดเนี่ย มันจะดังคลิกนะครับ เห็นข้างล่างน็อตใหญ่ๆสามตัวนั่นนะครับ เราก็กางออกมาทีละข้าง โอเค ก็ ตั้งแล้วก็ดูแน่นหนาดีนะครับ แล้วก็เวลาใช้ก็ไม่ได้มีส่ายหรือว่าโยกเยกอะไร แม้กระทั่งเราปั่นแรงหรือใช้วัตต์สูงก็ตาม นะครับ ระวังอย่างหนึ่งคือว่าอันนี้คือเฟือง สิบเอ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ติดมาให้กับตัวมันเลย ระวังอย่างคือว่าเวลากางแล้วเนี่ยเวลาเดินก็ระวังเตะมันหน่อยแล้วกัน เตะขาไอ้สามขามันเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เสียบปลั๊กพร้อมใช้ละ แกนปลดมันจะมีตัวรองมาให้นะครับ ของผมอันนี้คือ ดุมปลดจะอยู่ขวาสุด แล้วก็แหวนรอง แล้วก็เป็นตัวจักรยาน แล้วก็เป็นล้อ ส่วนจะใช้แหวนตัวไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องดูคู่มือประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองที่จะต้องใส่เข้าไปในตัวดุมของเครื่องนะครับ มันจะมีทั้งสองฝั่ง ซึ่งล้อดิสมันก็จะเป็นดุมอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเขามีมาให้ในในซองนะครับ ของผมเป็นล้อริม ก่อนใช้ก็ต้องไปโหลดตัว Elite App ของเขามาก่อนนะครับ ซึ่งในในซองเนี่ยก็จะให้โค้ดใช้แอปตัวนี้ได้ฟรีปีหนึ่ง แล้วก็มีแอปอีกตัวนึงคือ Upgrado หรือ Upgrade เนี่ยนะครับ เอาไว้เหมือนกับอัปเกรดตัว แอปของเขานะครับ ตัว เฟิร์มแวร์ของเขานะครับ อันนี้ผมก็เอาผ้า มาลองไว้ผืนหนึ่ง เพราะว่าเวลาเหงื่อเราตกไปมันจะได้ไม่ไม่ไม่เปื้อนพื้นนะครับ อันนี้ก็พร้อมใช้ละ ส่วนเจ้าซองส้มๆนั้นผมเอามาติดเอาไว้เพราะว่าผมเอาไว้ใส่ปลั๊กครับ มันจะได้ไม่เกะกะเวลาใช้เสร็จก็เอาปลั๊กใส่ในตัวนี้ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ โอเค นี่คือแอปของมันนะครับ เวลาใช้งานแล้วก็เปิดแอป ซึ่งมีที่ setting อะไรต่างๆ อันนี้ผมไม่ขอเล่าถึงรายละเอียดนะครับ ค่อยๆใช้ไป อันนี้ไม่ยากครับ ใช้ง่ายนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ใช้ตัว ตัว training mode นะครับ ผมใช้ส่วนใหญ่ก็คือ power mode ไอตัวอันอื่นผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงเหมือนกัน นะครับ พอเปิด power mode มาเนี่ย มันก็จะให้เรากด start แล้วก็เริ่มเลยนะครับ โดยที่เราสามารถตั้ง มุมด้านขวานะครับ เป็นเวลาหรือว่าเราเลือกให้ดูจำนวนวัตต์ก็ได้ ตอนแรกผมก็ตั้งวัตต์ต่ำๆไว้ก่อน มันจะได้เบาขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราขี่ขี่ไปปั่นไปแล้วค่อยเพิ่มเพิ่มวัตต์ได้นะครับอ่ะอันนี้เริ่มเริ่มปั่นแล้วนะครับ เริ่มปั่นปุ๊บมันก็จะ connect หรือเชื่อมต่อกัน แล้วตัวเลขต่างๆก็จะขึ้นมานะครับ ความเร็วนะครับข้างบนสุด แล้วก็เป็น power ซึ่งเป็นวัตต์ น่าจะเป็นวัตต์แบบที่เขาใช้อัลกอริทึมหรือว่าจำลองขึ้นมาจากจากค่าต่างๆนะครับ ก็เขาว่าใกล้เคียงกับของจริงนะครับ แล้วก็มีตัว cadence ก็คือรอบขา แล้วก็ heart rate โชว์นะครับ มุมด้านขวาล่างก็จะเป็นเวลาที่เราปั่นไปนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นระยะทาง ซึ่งด้านขวาเนี่ยนะครับ ล่างเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นเลื่อนซ้ายขวามันจะเป็นวัตต์หรือเป็นเวลาก็ได้ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยเราจะเลื่อนให้มันแสดงเป็นตัวเลขอย่างเดียว หรือให้แสดงเป็นกราฟก็ได้ในช่วงเวลาที่เราปั่นไปนะครับ มันก็แสดงเป็นกราฟ real time แบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็ดูง่ายดีนะ ใช้งานง่ายนะครับ โอเค คราวนี้ก็อยากจะเปรียบเทียบเสียงให้ฟังนะครับว่าเสียงระหว่าง Smart Trainer กับ Trainer ธรรมดาเนี่ยเป็นยังไง ผมตั้งวิดีโออัดห่างจากเครื่องทั้งสองเครื่องเนี่ยห้าสิบเซนทั้งคู่เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับเป็นไงบ้างครับ รู้สึกถึงความต่างไหมครับ ผมว่าตัว Smart Trainer มันเบากว่านะครับ เดี๋ยวลองฟังกันอีกทีครับเป็นไงบ้างครับ ตัวไหนเสียงเบากว่ากัน จากประสบการณ์ผมผมว่าตัว Smart Trainer มันเบากว่านะครับ ผมเปรียบเทียบจากการนั่งอยู่ในบ้านกับการออกไปหน้าบ้านเนี่ย ผมรู้สึกว่า Smart Trainer เนี่ยมันให้เสียงที่ไม่รบกวนเท่ากับตัว Trainer ปกตินะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมชอบกับตัวนี้นะครับ ผมว่า หนึ่ง คือมันมี power meter มีตัว cadence sensor มีตัว speed sensor นะครับ แล้วก็แอปมันเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไว้ได้ อันนี้ผมชอบเอามาดูได้นะครับ เรามีตัวเดียวจบไม่ต้องซื้อเซ็นเซอร์ต่างๆเลย สอง คือมันมีที่จับเคลื่อนย้ายง่ายสะดวกนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ เสียงผมก็ว่าเบากว่าเดิม แล้วก็ Asia Bike ดูแลดีมาก มีปัญหาถามได้นะครับ แล้วตัวบริษัทเขาเองเนี่ยมีอะไรอีเมลไปที่ตัวซุยโตะที่ที่อิตาลีเนี่ยเขาตอบให้นะครับ แล้วก็มี Facebook ที่เป็น Elite Suito Owners Group นะครับ ในนี้มีการแลกเปลี่ยนปัญหาแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันมากมายสะดวกนะครับ ผมว่าอันนี้ดี นะครับ แล้วก็การใช้ Smart Trainer หรือว่า Trainer เนี่ยผมว่ามันดีที่ว่าเราถ่ายวิดีโอเอาไว้แล้วเรามาดูปรับท่าปรับอะไรหรือปรึกษาคนที่เขามีความรู้เนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ นอกจากนั้นยังปั่นได้ทุกที่ไม่ใช่ทุกที่ทุกเวลาแล้วเราก็จะปั่นตอนไหนก็ได้ทุกสภาพอากาศ นะผมว่าอันนี้ดี ส่วนเรื่องที่ไม่ชอบก็จะมีนิดหน่อยคือพวกสายไฟว่าสายไฟมันดูมันมันดู แข็งไปหน่อย มันดูกิ้งก้องไปหน่อยนะครับ และชิ้นส่วนที่มันหลุดง่ายแหวนต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นแม่เหล็ก มันน่าจะได้ติดกับตัวนี้ได้ง่ายกว่านี้ สุดท้ายที่อาจจะเป็นข้อติคือแอปของเขาเนี่ย เขาให้ใช้ฟรีปีหนึ่งหมายความว่าหลังจากนั้นคงต้องเสียเงิน นะครับและแอปเนี่ยมันให้ใช้แค่ account เดียวเพราะฉะนั้นถ้าในบ้านเรามีหลายคนแล้วต้องการเก็บข้อมูลแต่ละคนแตกต่างกันเนี่ย ก็อาจจะต้องซื้อ account เพิ่ม อย่างบ้านผมก็ซื้อ account เพิ่มไป account หนึ่งนะครับ โดยอย่างอื่นผมโดยรวมผมชอบชอบหมดนะครับ ก็ เล่าให้ฟังประมาณนี้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ